สวัสดีค่ะ ดิฉันจะมาพูดเกี่ยวกับผลิตภัณฑ์ Coffee ที จี แอล แบรนด์ TGL สองแปดเก้า ซึ่งเป็นผลิตภัณฑ์ที่มีส่วนช่วยในการลดการอักเสบบริเวณเส้นเอ็น ข้อต่อและกระดูกค่ะ รวมไปถึงมีส่วนช่วยในกระบวนการสร้างกระดูกและฟัน การทำงานของกล้ามเนื้อ ป้องกันการเกิดโรคกระดูกพรุนและกระดูกบาง และยังมีส่วนผสมของอะโวคาโด เพื่อเสริมประสิทธิภาพในการดูแลสุขภาพ โดยผ่านกรรมวิธีการผลิตที่ได้รับมาตรฐาน จี เอ็ม พี เอช เอ ซี ซี พี ในผลิตภัณฑ์ Coffee ที จี แอล มีส่วนประกอบสำคัญดังต่อไปนี้ หนึ่ง สารสกัดจากขมิ้นชันจากธรรมชาติ ช่วยลดการอักเสบของกระดูก เส้นเอ็น กล้ามเนื้อ จากความเสื่อมของข้อต่อ สอง Undenatured Collagen Type ทู เป็นคอลลาเจนจากธรรมชาติที่อุดมไปด้วยคอลลาเจน Type ทู โดยกระบวนการสกัดที่ไม่ผ่านอุณหภูมิสูง เพื่อคงรักษาสภาพของ Undenatured Collagen Type ทู สามารถลดอาการของโรคข้อเข่าเสื่อมมากถึง สามสิบสามเปอร์เซ็นต์ สาม Calcium lactate มีส่วนช่วยในกระบวนการสร้างกระดูกและฟันที่แข็งแรง ช่วยในการทำงานปกติของกล้ามเนื้อ สารสื่อประสาท มีส่วนช่วยในการทำงานตามปกติของเอนไซม์ในระบบย่อยอาหาร สี่ วิตามิน ดี สาม ช่วยลดความเครียดและต้านภาวะซึมเศร้า ช่วยให้การนอนหลับดีขึ้น ลดอาการปวดรูมาตอยด์ ช่วยการทำงานของระบบสังเคราะห์ฮอร์โมน กระตุ้นระบบภูมิคุ้มกันในร่างกาย ป้องกันโรคภูมิแพ้ โรคแพ้ภูมิตัวเอง ช่วยให้ร่างกายดูดซึมแคลเซียมได้ดียิ่งขึ้น ป้องกันโรคกระดูกพรุนกระดูกบาง ควบคุมระดับน้ำตาลในเลือด ความดันโลหิต ช่วยลดความเสี่ยงโรคหลอดเลือดหัวใจ ห้า Fiber cremer ช่วยระบบขับถ่าย ลดอาการท้องผูก ช่วยให้อิ่มนาน ใช้น้ำมันมะพร้าวแทนน้ำมันปาล์ม ไม่มีน้ำตาลกลูโคสไซรัป ไม่มีไขมันทรานส์ ไม่มีคอเลสเตอรอล ดีต่อสุขภาพ หก อะโวคาโด ช่วยส่งเสริมสุขภาพหัวใจและหลอดเลือด ช่วยป้องกันโรคเรื้อรัง เช่น โรคเบาหวาน ความดันโลหิตสูง และโรคหัวใจ ในอะโวคาโดประกอบไปด้วย วิตามินซี คาร์โบไฮเดรต กรดไขมัน โปรตีน โพแทสเซียม ลูทีนและซีแซนทีน วิตามินเค วิตามินบี และวิตามินอี ผลิตภัณฑ์ Coffee ที จี แอล แบรนด์ TGL สองแปดเก้า TGL สองแปดเก้า The Good Life ขอบคุณค่ะ